เรียกว่ากัมมุนาวัติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม การกระทำของเราเป็นเหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เนี่ยกัมมุนาวัติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม การกระทำของตัวเอง อันนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อริยสัจความเป็นจริงของโลก ฉะนั้นเราก็ได้มาภาวนาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจักได้รู้ความจริงของโลก เมื่อรู้ความจริงแล้วเราก็ดับทุกข์ได้ ทำใจได้พ้นทุกข์ได้ เราก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างเข้าใจ อย่างมีความสุข อย่างไม่มีเป็นทุกข์ ว่าทุกข์เพราะกิเลสโลภโกรธหลง ความพอใจไม่พอใจนั่นแหละความดีใจความเสียใจนะความทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายพัดพาเศร้าโศกเสียใจนะที่พระพุทธเจ้าว่าเกิดทุกครั้งเป็นทุกข์ล่ำไป ตรัสไว้อย่างนั้น ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ยังไม่มีธรรมะ ไม่เห็นธรรมะไม่เข้าถึงธรรมะ เราก็ต้องมีแต่ทุกข์นอกจากทุกข์มากทุกข์น้อย ทุกเรื่องอะไรนะที่พระพุทธเจ้าว่าทุกข์เพราะเกิดแก่ แก่ก็เป็นความทุกข์เราไม่อยากแก่เราก็ต้องแก่ เจ็บนะไม่อยากเจ็บเราก็ต้องเจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเราไม่อยากเจ็บเราก็ต้องเจ็บ ตาย เราไม่อยากพลัดพรากพ่อแม่ครอบครัวสามีภรรยา ญาติพี่น้องลูกหลานคนรักคนชอบคนชังอะไรก็ตาม สุดท้ายความตายเข้าไปเราต้องจากทุกอย่าง เราไม่อยากได้ความตายไม่อยากจากสิ่งเหล่านั้นสุดท้ายก็ต้องจากสิ่งเหล่านั้นไปเป็นธรรมดาของโลก จากไปแล้วก็ต้องมาเกิดใหม่อีก ถ้ายังมีกิเลสมีความโลภความโกรธความหลงมีมีอนุสัยอยู่ จะเกิดมาเป็นอะไรมาอยู่ร่วมครอบครัวกันไหมอยู่กับหมู่คณะเดียวกันมันก็แล้วแต่บุญแต่กรรม พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้อย่างนั้นอะไรที่จะทำให้เรารู้เรื่องเหล่านี้เหตุปัจจโยก็คือการ เจริญศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาชำระสาสางจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ให้เกิดญาณอย่างรู้ความเข้าใจ เป็นวิชาในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า ซึ่งเราต้อง ปฏิบัติปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวท